โอ้ยโอ้ยจน
เหิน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 
กระโดด
เฮ้ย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 ลงน้ำลงน้ำเรียบร้อย
โอ้ย อ้าวลงน้ำ
ฟังเสียงหน่อยครับ
นี่ได้ยินป่ะ
เฮียเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ลืมลืมลืมโอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ฮะ อะไร
ไม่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 อย่ามาทางนี้เอ้ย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 
อะไร เฮ้ยนี่แหละมอสเหมือน Baby Driver เลย เหมือน Baby Driver เลยตำรวจตาม
อย่าเลย ผมมาป้อนตะกุมิลงเขาไม่ใช่หนีตำรวจ โอเคครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hetza Mafia ครับใครที่ลงมาจากไหนครับกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ
สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูนะครับ ได้โปรดนะครับกราบเลยละครับ กด subscribe สักนิดหนึ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณครับ ไปมอส วันนี้เราจะมาแต่งรถ
แต่งกันนะ
Subaru M
ได้
Impreza
ได้ได้ได้
อ่าเราจะแต่งเหมือนในหนังเอ่อ Baby Driver เลยนะครับผม มาขั้นแรกเดี๋ยวคุณโหลดก่อนเลย ต้องโหลดก่อน
โหลดอะไร
Baby ฮะ
โหลดเพลงเหรอ
โหลดเตี้ยโหลดเตี้ยโหลดเตี้ย
เห็นว่าโหลด
โหลดเตี้ย โหลดเพลงจะโหลดใน โฟร์แชร์ นะเว้ยติดไวรัสมึงระวัง
ผมไม่เคยโหลดนะ
อืม
พูดใจนี่มีเกือบทุกอย่างนะ
ต้อง
คิดว่ามีอ่ะ
งอน งอน แต่งสีก่อนเลยอันดับแรกต้องสีแดงใช่ไหมมอส
เย็ดเย็ดเย็ด
ไม่ใช่แดงแก้วทำจำไม่ผิด
ผมแตะ
แดงธรรมดานี่ แดงหรือส้มวะ อันนี้แหละ
แดงปะ
แดงแดงแดง แม็กสีดำแม็กสีดำจำได้ แต่แม็กรู้สึกมันไม่จะไม่ใช่แม็กเดิมนะรู้สึก
อือฮึ
เออคือนี่ยางยางยางไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เชงริมเชงริม รู้สึกยี่ห้อแม็กมันก็ไม่มีในนี้นะไม่มีในเกมนี้นะ ต้องเอาอันที่ใกล้เคียงที่สุดใช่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 
หรอ
เดี๋ยวนะแม็ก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  เอาอันที่ใกล้เคียงสุด ใกล้เคียงที่สุด ใกล้เคียงที่สุด ตัวนี้วะ ตัวไหนวะ งานเข้าละ
อะไรอ่ะแม็กไม่เจอ
แม็กอืมมันไม่มียี่ห้อของในหนังอ่ะ
ก็ใส่ที่มันใกล้เคียงกันนะ
อ่ะนี่ใกล้ใกล้เคียงสุด แล้วก็เปลี่ยนสีดำเอานะครับ
ไอ้นี่
หืม
พวก เอา ใส่คล้ายๆกันก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอกครับ
นี่แหละมาเรียบร้อยเดี๋ยวเปลี่ยนสี ล้อหลังล้อหลัง ไหนวะ แชแวบแชแวบแชแววแชแวบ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  มาเอาคันไหนมา
อะอะไรอ๋อผมเอาบีเอ็มไปแต่งเอาบีเอ็มมาขับเอาบีเอ็มไปติดรถอยู่ทำไมอ่ะ
ถามไปเฉย
แต่งบีเอ็มเอาบีเอ็มมากลับเล่นด้วย
โอ้โหเหมือนเปียบ
กลับรอบ กลับวอดกลับรอบอารีนาก่อนเพื่อจะไปซื้อไอ้นั่นนะ
นะฮะ
เดี๋ยวมันแม่กำลังใจอ่ะ
นะ รู้สึกรู้สึกในหนังก็จะใส่เดิมๆนะไม่มีแต่งอะไรเลย
เดิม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 นั่งกันเปล่า
ใช่เปลี่ยนแค่แม็ก จัดไปเราเราเปลี่ยนแค่ทะเบียนพอ
ผม
ทะเบียนเป็น driver baby ว่า
ก็ ก็ชอบอ่ะไอตอนที่แบบไอท่อนมันต้องเอาฟางท่อนฮุกอ่ะกว่าจะมาไอพวกนั้นไปพ่นอ่ะ
นะฮะ signature คือต้องถอยหลังออกนะเว้ยบอกก่อน
อืม
<laughs> ให้ดูว่า
อันไหนอ่ะ
มาเราถึงทำเครื่องก่อนโอเคครับเดี๋ยวตัดกันไปเลยครับทำเครื่องน่าจะน่าจะนาน เดี๋ยวเราไปลองรถกันเลย โอเคครับผมออกมาแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราจะวิ่งกลางคืนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยววิ่งค้างค้างไกลรอบหนึ่งฮีทรอบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามอส จัดไปเชิญมา
ได้ได้ได้ กดแล้ว
ปรับโอ้โหอย่างกับซิทคอม ท่านผู้ชมลองฟังเสียงเทอร์โบครับฟังเสียงเทอร์โบ เสียงเทอร์โบเสียงเทอร์โบ ไม่มีคลิปไหนที่ผมไม่ชอบเสียงเทอร์โบเลย โทรมาตอนไหนวะเนี่ยว่า
เออเพียร ผมมีเรื่องอยากอยากจะเล่าให้ฟังเว้ย
มาจัดมามอสหนึ่งเรื่อง
ตอนอยู่ ไออยู่ไอเนี่ยอยู่ปวสอ่ะ เออปวจไม่ใช่ปวสปวจปวจ
ฮะ อ่า
ไปห้องน้ำมาเด็กมันก็แบบเหมือนเรียนฟันนี่ใช่ไหม พอปุ๊บอ่ะผมมันไปแกล้งเว้ยมันอยู่หลายคนมากอ่ะสิบห้าคนอ่ะผมบอกว่าเฮ้ยกูมากูมาแล้วมันวิ่งดุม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 กระจายหมดเลย
อ่า <laughs> แล้วเป็นไง
แล้วไอเด็กคนนั้นน่ะมันใส่เสื้อสีขาวอ่ะแล้วมันเป็นไอที่ระบายน้ำอ่ะแล้วมันล้มลงมันขามันตกลงไปแม่งสกปรกอ่ะโคตรสงสารเลย ดีนะเขาไม่รู้เป็นใครอ่ะแม่งโดนยำแน่นอนอ่ะ ได้ได้กินยำวุ้นเส้นแน่นอนอ่ะ
หลุนล้อชิบหายอะพี่ว่า
โอ้โหคือน่าสงสารอ่ะ
อ่า
บอกว่ากูมากูมาวิ่งกันแม่งเต็มกระจายเลย
เป็นพี่พี่เครียดอะ
บางคน
แล้วมันรอดไหมแล้วมันรอดไหม
อ๋อ รอดรอดรอด
รอดเหรอ
ไม่มีกูไม่มาแต่ผมมาไปปั่นมันว่ากูมา
อ๋อ ไอ้เหี้ยมอนนี่มันเร็วจริง
ก็เลยแบบคือมันมากอ่ะคือตัดใจอ่ะ
อุ้ยลืมลืมลืมไปตัด ไปไหนน้องมอส
เกรงใจเสียงแต่ด้วยจิงกระเบลอ่ะ
ขอฟังเสียงหน่อยครับ
ด้วยพลังของจิงกระเบล
ฟังเสียงหน่อยครับ
นี่ได้ยินป่ะ
เฮียเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ลืมลืมลืมโอ้
โอ้โห โอ้โห
ยเฮียเอ้ยเอาเอาเอา
ตกน้ำเหมือนกันเหรอ
พี่ตก มัวแต่ฟังเสียงเต็มว่าตั้งใจฟังอยู่ลืมดูข้างหน้า โอ
พอผมว่าเมื่อ้กี้แม่งก็เบรกไม่ทันนะพอจะบีบแต่อยู่
baby driver กู baby driver ไม่เคยชนแต่ตกน้ำเลย โอ้ยเวน
เออเบียร์
ว่า
ผมก็อยากรู้ว่าไอ้ปิ้งน้ำปลาเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนวะ
ฮะ
ไอ้ปิ้งน้ำปลาเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนอยากรู้แค่เนี้ย
แตกต่างกับอะไรวะ โอ้ยชน
ไอ้นี่ไอ้ ไอ้น้ำพริก กับน้ำปลาพริกอะผมอยากรู้มันแตกต่างกันตรงไหนแค่เนี้ย
ไม่แตกต่างเหมือนกันอยู่ที่คนเรียก
อ๋อ
มอสรอพี่ด้วยโอ้
รอรอแล้วรอแล้วครับป่ารักเก่าอะรักเก่าแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รักโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยครับนี่
โอ้ยเลี้ยวดิหมูเลี้ยวไม่ออกวะ อืมไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม channel ได้ขับรถได้ห่วยที่สุดก็ channel นี้แหละครับผมดูเป็นตัวอย่างนะครับ ที่หนึ่งกันในการขับรถห่วยที่สุด
เฮ้ยทุกไม่มีใครขับรถเก่งตั้งแต่เกิดหรอกมันต้องฝึก
หรอ
ใช่โชคดีนะที่ผมอะเป็น
นี่คลิปที่ห้านะ นี่คลิปที่ห้าแล้วนะ
โชคดีอะที่ผม
นะว่า
ผมอะเป็นผมอะเป็นฝีที่มืออะเลยมีฝีมือเขาบ้างอะ
ฝีที่มือเลยมีฝีมือเขา
ใช่
ใช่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 ไปเลยวู้
ผมไม่หาวะ
ไม่หา
มึงไม่หาพาคนชิบหายวันๆเนี่ย
อืมอืมอืมไม่ต้องตกใจนะครับที่ชนเยอะคนอื่นอาจจะเห็นเป็นสิ่งกีดขวางนะครับแต่สำหรับผมมันคือแต้ม โอ้ยหนึ่งดอก
อ๋อ เป้าหมายมีพุ่งชนใช่ไหม
ใช่ คนอื่นเห็นเป็นสิ่งกีดขวางสำหรับผมเห็นเป็นแต้มเว้ย ไม่ยอมหรอกมอสกูจะเป็นที่หนึ่ง
มาดิ
กูจะเป็นที่หนึ่ง
อ้างกับผมกิโลอ่ะ
สี่ร้อย เมตรนะไม่ใช่โล โอ้โหสามร้อยครับสามร้อย
ห้าร้อยเมตรหลักความเป็นจริงแม่งก็ใช้ได้อยู่นะ
สามร้อยโอ้ยสามร้อยสี่สิบโอ้ยไม่ได้มองอีกแล้ว
ของพี่วิ่งได้เท่าไหร่
มันคือแต้มมันคือแต้มมันคือแต้มไม่ใช่สิ่งกีดขวาง แป๊บเดียวพุ่งไปเจ็ดร้อยแล้วมอสห่างจากพี่เจ็ดร้อยเมตร
อ๋อ แรงเอารถผมแรงเอาเรื่องดิ พี่แต่เครื่องอะไรมา
สุดสุดท้าย
สี่ร้อยบวกปะ
บวก
อ๋อ ผมว่าของผมอุ้ยเจ็บปิด ผมว่าของผมเรียกโค้งอย่างดีนะความเร็วไม่ค่อยต้กเลยอะ
โอ ยชนอีกแล้ว โอ้ไม่มีคลิปไหนที่ไม่ชนเลยเสียใจ เราไม่อายครับผม ผมบอกแล้วคนอื่นเห็นเป็นสิ่งกีดขวางสำหรับผมมองเป็นแต้ม จำคำนี้ไว้มอส
แต้มเก็บแต้ม
กูจะแซงมึงแม็กลาเรนไอ้เชียไอ้ชนอีกแล้วจิ๊ดมา โอ้ มาเมื่อ
อันนั้นกิโลละเบีย
กิโลกว่าแล้ว โอ้
กลับเป็นบันเนี่ย
เชนแนล
baby driver ตัวปลอมนี่หว่า
สัตว์เอ้ย ตำรวจอีกแล้วตำรวจ
ผมว่า
วัดกูเปล่า
ผมมาจิตวิญญาณพ่อตากุมิ
วัดกูเปล่าวัดกูเปล่า โอ้โหตำรวจมากันเนี่ยหมดเลย ต่อห้องสอนอเลย Escaping เรียบร้อยว่า
เออ ป่าป่า รู้สึกว่าหานนี้ต้องจอด
อย่าอย่ามอสอย่า เออไม่ชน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  ต้องไม่ชนต้องไม่ชน ไม่ชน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  ไม่ชนไม่ชนไม่ชนโอ้ย
นี่ด้วยพลังของอันนี้อิงกูเบลที่หนึ่งเลย
ชนอีกแล้ว โอ้ กูจะแซงแม็กเลนให้ได้มอสแม็กเลนกูต้องแดกมันให้ได้ อืม อืม แม็กลาเลนนะ
รถฟรีวิ่งได้เท่าไหร่กันนะนะ
โอ้ อะ เมื่อกี้
วิ่งได้เท่าไหร่สามร้อยหกสิบไหม
ประมาณสามร้อยเจ็ด โอ้
อืม
โอ้ไม่ โอ้ยกูทำอะไรลงไป โอ้
โอ้ยลงน้ำ
ไม่นะ
อยากเจอไลโน่ครับอยากโดนไลโน่กระทืบอะครับ
โอ้ ย
ไลโน่ the coming เลยอยากโดนไลโน่ชนนักสองสามครั้งน่ะไอ้รถแดงแก่เลยอะ
อืม เอาที่สบายใจละมอส ตอนนี้พี่เครียดกับไอ้แม็กลาเรนอยู่จะฆ่ามัน
ผมเนี่ย มันแรงจัดเลยเหรอ
มันไม่ได้แรงพี่ขับกากสัตว์เอ้ยก็บอกแล้วไงพี่มองเห็นสี่ขวาเป็นแต้มมอส ชนตูดมันสักทีเถอะ
ไม่เป็นไรประมาณ
อ้าวชนอีกแล้ว ตำรวจชนแม่งเลยชนแม่งเลย เกมอะไรมันจะเหมาะถึงเกมอะไรถึงจะเหมาะกับพี่อมอสบอกมาดิไอเกมที่มันชนชนน่ะ ฮะพี่ว่า
อ๋อไอ้นี่ไอ
พี่ว่าพี่น่าจะได้ที่หนึ่งว่ะ
เออเกมอะไรวะ
ฮะ
ไอ้นั่นเกมอะไรวะอุ้ยจะเป็นรถแดงไอ้นั่นอ่ะ เด็กครูอ่ะมันมีอันนึงอ่ะจนแม่งต้องจนรถคนอื่นได้ฟังอ่ะ
โอ้ย เหรอพี่ว่าน่าจะได้ที่หนึ่งว่ะ
ใช่
โอ้
แล้วคือกับ
ย
เปียผมว่าผมยิงไม่นานผมจะโดนยู่อ่ะ
โอ้ย ทำไมวะ
รถแดงแก่เลยไอ้ที่ต้องก็ไม่ได้เอามาใส่ ลูกกระแทกมา
พี่ก็จะพังละมอสไม่ต่างจากมอสเลย
ไม่เป็นไรหรอกคน ไม่เป็นไรจิตจิต้วิญญาณของ
โอ ย แดงแล้ว
จิตวิญญาณของพ่อตะคุมิยังอยู่ในรถผมอยู่
เอามาแบ่งพี่ด้วยมอสพ่อสคุมิมันมันหั่นหั่นใส่ถุงแบ่งได้ไหมเอามาใส่รถพี่หน่อย โอ้ย
พ่อตะคุมิกับรถรุ่นนี้มั่ง
ไอเทปปิ้งวู้ ไอเก็บเป็ดโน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  โอ
ไหน้อะ baby driver เจอพ่อตะคุมิไปก็จ่อยอะเมื่อวานแล้ววันนี้
โอ้ ตำรวจไม่ได้แดกกูหรอกตำรวจ
นี่ไอ้นี่อะไรวะยังไม่ได้เข้าสู่โหมดพ่อตาคุมิแบบจริงจังอะ
ไอ้ไม่นะไม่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 โอ้โหยไอ้ยาอย่าชนกูตำรวจไอ้ยาโอ้ลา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  โอ้ชนยับเลยเมื่อกี้มอสหมุนแปดตลบ
รอ
<laughs> อูแดงปัดเลยเกือบนิดเดียวถ้าถ้าตำรวจสะกิดตูดนิดเดียวคือพังเลยอะ
จัดไป
โอ้ยเข้าโค้งเฮียอะไรของกูเนี่ย เนี่ยแหละมอสพี่ถึงบอกไงว่าพี่ test ประสิทธิภาพรถไง
อืม
อืมเต็มเต็มอ่ะพังเพิงหมด
โอ้ย checkpoint
ลืม checkpoint เหรอโอ้ยมอสไม่ต้องห่วงหรอกไม่มีใครแซงมอสได้หรอกมอสมอสขับวนเล่นรอบ
ไอ้ห่า
checkpoint ยังได้เลย
checkpoint ไม่เพื่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้อง
ฮะ ว่าว่าว่ามีอะไรมีอะไร
ไอ้เหี้ยสี่ร้อยเมตรแล้ว
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
สี่ร้อยเมตรไม่เอา
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
เอา
มีอะไร
ไม่ได้กินหรอก
โอ้ ยนิดเดียวอย่าหาราก โอ
บอกแล้วผ้มบัตรจิตวิญญาณพ่อตะคุมิ โอ้โนหนึ่งว่ะ
นิดเดียวโถ่เอ้ย ที่สองภูมิใจไหมเนี่ยชนยับเลยคลิปนี้ มอสมันยังไม่จบเว้ย มันยังไม่จบ
อะไรอะ
มันวิ่งรอบเดียวเอง
ได้
วัดใหม่ป่ะไอ้น้อง
เปล เปลเจลล้างมือได้เลย
อ๋อไม่ได้ล้างมืออย่างนั้นถุย ไม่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 เราต้องเราต้องถุยแบบสุภาพ
เอาละเดี๋ยวไปกิจครับ
ถุยเฮ้ยตรงน้ำ วู้ ดีเหมือนกันมอสจะได้มันๆหน่อย เออนี่แหละมอส
โอ้ยหยุด ไม่
ฮะ อะไร
ไม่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 อย่ามาทางนี้เอ้ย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 
อะไร นี่แหละมอสเหมือน Baby Driver เลย เหมือน Baby Driver เลยตำรวจตาม
อย่าเลย ผมมาป้อนตะกุมิลงเขาไม่ใช่หนีตำรวจ
จะตามมอสอย่างนี้เลย หมันไส้ใหญ่
โอ้ยไม่ได้ดิ
อยากได้ที่หนึ่งเหรออยากได้ที่หนึ่งเหรอ ไอ้ไหนอยากได้ที่หนึ่งเหรอ
โอ้โห โอ้ยไม่จน
เหิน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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงน้ำลงน้ำเรียบร้อย
กระโดด โอ้ย อ้าวลงน้ำ ด้วยพลังของจิงเกอร์เบลที่หนึ่งต้องมา
โอเคครับผมหนีหนีตำรวจเสร็จแล้วเข้าภารกิจแล้วมา
มาพ่อตาคุมิเจอกับ baby driver หน่อยดิ
บีบแต่มั่งกูไม่ยอม
เล่นแต่
กูไม่ยอม
เกรงใจแต่ผมด้วย
โอ้ยฟังเสียงเทอร์โบพี่ด้วย โอ้ มาเดี๋ยวก็รู้ว่าใครที่หนึ่งไอ้น้อง เราเมื่อกี้พี่อ่อนให้น้องโอ้ชนอีกแล้วเปิดมาก็ชนเลย โอ้โหเปิดมาก็ชนเลย
ขับรถเป็นปะเนี่ย
โอ้ยชนเลยโอ้ไอ้เฮียชนอีกแล้ว แรงจังนะ ขอให้มึงชนมอสแช่งเลย
ไม่โดนหรอกผมมาจะวิญญาณพ่อตาคุมิ
ชนเองอีก
ผมละเว้นกรรมตามสัตว์
โอ้เพื่อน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 ได้เหินหมดแล้วเหินมั่งเฮ้ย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 ตกน้ำไหนใหญ่เฮ้ย
โอ้ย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 
ทุเรศอย่างงี้วะ ไอ้หลบไปหลบไป
มันก็ยิงเอาด้วยว่ะ ตอนนี้พี่ยี่อะไร
ฮะ ยึดสี่ เฮ้ยเอ้าทักผิดเลี้ยวผิดเวนโอ้เจริญ
ผมยี่ห้านี่พี่
ไม่นะไม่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 มอสอย่าเพิ่งไป
ทำไมเหรอ
เลี้ยวผิดเนี่ยเลี้ยวผิดรอย เวน
เดี๋ยวผมไปที่หนึ่งผมไปที่หนึ่งแป๊บ
ไม่ได้มอส ที่หนึ่งมันของพี่เว้ย อุ้ยไม่คุ้นกันเล่นทางอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่นด่านนี้ว่ะ
โอ้ ที่หนึ่ง จริงเหรอ
เออ ให้ทางมันมันเปลี่ยนไปว่ามัน
ไม่เราเล่นหลายรอบเลยนะ
เหรอ
ไม่ไม่ไม่มันกลางกลางคืนมันนี่ด้วยอ่ะ
พี่งงเองวะ
มันตาลายด้วย มันมันงงด้วยแหละเพราะว่าไฟนั่นน่ะมันนี่ไงตาลายตอนกลางคืน
โอ้ยคุณอุ้ยอุ้ยอุ้ยทนอุ้ยเก็บแต้มสาดสีเลยเอามัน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  แต้มไปขึ้นเป็นแสนนะมอส
ก็ที่หนึ่งอะครับไม่อยากจะโม้หรอก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังจะไม่ได้โม้นะมอส อย่าพลาดขึ้นมานะ
มาเย่ลุมเลย
อย่าพลาดขึ้นมานะมอส
โอ้ยเยอะปนปนปน
นั่น เรียบร้อยโรงเรียนจีนเฮ้ยเอ้ยเอา
ไปลอง
เราชนทำไมเราโต
เอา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 ตำรวจเฮ้ยใครชนรถน่ะ
เอา เฮ้ย กูจะฆ่ามึงมด
เฮ้ยใครชนรถแม่งรถแดง
มดไอ้
ไม่เอาไม่ให้ที่หนึ่งผมอะ
โอ้ ย มันแรงยังวะ
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยห้าร้อยเมตรเนี่ย
เออ
โอ้ยน่าตัดหมดอีกโอ้ แม่งเลย
โอ้ย
ชนแม่งเลย
โดนนี่ไงครับ
โอเคครับผม
พี่ชนผมรถแดงเลยอะ
<laughs> อะไรไม่เกี่ยวพี่โอโอเคครับจบคลิปครับผมกับเจ้า Subaru baby driver baby driver มาเองครับวันนี้ โอเคครับสวัสดีครับ
But these feels, they come and go, and they come so easily.